อาจารย์ครับน้องเอิร์ธนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผลของการเรียนหรือว่าอุปนิสัยนะครับก่อนหน้านี้ที่จะมาทานดีเบรม
อืมก่อน ตอนนั้นนี่คือเขาเป็นเด็กเรียบร้อยครับเรียบร้อยแต่ว่าเรื่อง เวลาเรียนแล้วชอบง่วง
ชอบง่วง
ง่วงซึมแบบเรียนไปสักยี่สิบนาทีจะเริ่มไหลครับเริ่มบางทีจะหลับอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ
โอ้ ไหล เหรอ โอ้โห เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับน้องเอิร์ธ ชอบง่วง
ครับ
เหรอ แล้วเรียนรู้เรื่องไหมถ้าง่วงอ่ะ
ก็รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องเหมือนกันโอ้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับก็สมองได้ได้พักด้วยแล้ว น้องเอิร์ธได้มาทานดีเบรมโดยการแนะนำของของใคร
ของคุณครูค่ะ
ของคุณครูของอาจารย์โอเค น้องเอิร์ธได้ทานดีเบรมมานานหรือยังครับ
ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะ
ยังไม่นานเท่าไหร่อาจารย์ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็รู้สึกจะหลังจากน้องอีฟหลังจากน้องอีฟ
หลังน้องอีฟประมาณเดือนกว่าได้ไหม
เดือนเดือนกว่า
เดือนกว่านะครับแล้ววิธีการทานของน้องเอิร์ธเป็นยังไงบ้างครับทานวันละกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้งคือเวลา
เช้าเย็น
เช้าเย็น วันละครั้งละหนึ่งเม็ด
ครับ
อ๋อน้อยกว่าน้อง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 อีฟนะครับ ครับ แล้วทานมาปัจจุบันเนี่ยยังง่วงอยู่ไหมเวลาเรียนหนังสือ
นิดนึงอะค่ะ
ยังง่วงนิดหนึ่งนะครับลองทานต่อไปเรื่อยๆนะครับทานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆสามเดือนพอสามเดือนไปแล้วแหละเราจะรู้เลยปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะครับจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ ครับ อาจารย์ครับมีอะไรจะเล่าให้ทางคุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับน้องเอิร์ธนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
พอเขาทานช่วงแรกแล้วก็พอดีช่วงนั้นผมทดสอบวิชาประวัติศาสตร์
ครับ วิชาประวัติศาสตร์นะฮะ
ใน ประวัติศาสตร์ไทยครับคือให้ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นวิชาที่ต้องต้องอ่านเยอะ
ครับ
ผมทดสอบเขาเป็นคนแต่ก่อนหน้านี้เขาจะเขาจะบ่นเรื่องว่าเขาเรียนอะไรก็ตกเวลาสอบว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
พอมันเขาทานสักพักผมลอง test ดูว่าทุกทุกคนต้อง test หมดในห้องพอแต่เขาทานคนเดียว
ครับ ครับ
ในห้องผมไม่ได้บอกใคร
ครับ
แต่เขาพอ test ออกมาเขาเป็น perfect คือ top ในห้อง
top ใน ห้องด้วย
top top ในห้อง
โอ้โหอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งว่า
ได้เกือบเต็ม
top ในห้องนี่คือช่วงที่อาจารย์ให้ทานเนี่ยช่วงระยะ นานขนาดไหนที่ที่อาจารย์มา test ดูว่า
ประมาณสักสองอาทิตย์ได้ครับ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็คือสิบสี่วัน
ครับผมสองอาทิตย์
สิบสี่วันนี่คืออาจารย์คือคือคือไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้บอกใครครับเขาคนเดียวที่เขาทานอยู่แต่ผมคือ
โอ้โห
test ปกติอยู่แล้วในห้องพอผมลองดูว่า ทำทานไปแล้วถ้าเขา
อ๋อ ครับ
สองอาทิตย์ไปแล้วเป็นไงบ้างก็ test ปกติทั้งห้อง
ครับ ครับ
พอดีพอผลคะแนนออกมาผมอ่านเขาได้ top
ครับ
เกือบเต็มเกือบเต็ม
โอ้โหนี่นะครับนี่นี่คือนี่คืออาจารย์วิจิตรดีดาษนะครับที่ใช้วิธีเอาดีเบรมให้กับน้องเอิร์ธได้ทานติดต่อเนื่องกันมาสองสัปดาห์แล้วก็ทำการ test test ต่อต่อกันมาจนกระทั่งมีผลการเรียนออกมาชัดเจนเลยว่าโอ้เขาได้ top เลย แค่สองสัปดาห์เอง
เขาก็ยังผม
โอ้โห
top เขาเลยรู้เออเขาแต่ก่อนที่เขาไม่เคย top อยู่หลังตลอด
ครับ ครับ ครับ
อะไรก็